อั๋นและคำผกาชี้คนอื่นควรได้รับสิทธิ์ปลดกำไล EM เหมือนพิ้งกี้ อั๋นและคำผกาจัดรายการข่าวจบคนไม่จบ EP ที่ 62 วิพากษ์ประเด็นร้อนเรื่องเหตุผลไม่สะดวกรับงานการแสดงหลังจากถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าอภิสิทธิ์ชนหรือเลือกปฏิบัติหรือเปล่าทางด้านอั๋นภูวนาทเนี่ยก็กล่าวว่าเขาก็มองหลายด้านว่าพิ้งกี้มีพฤติกรรมหลบหนีไหมหลักทรัพย์ที่นำมายื่นประกันมีองค์ประกอบอื่นๆเยอะแยะมากมายแต่หนึ่งในนั้นที่เขาบอกว่าในระหว่างที่เขาสู้คดีอยู่เขายังมีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตเหมือนคนที่ยังไม่ผิดเพราะว่าคดียังไม่สิ้นสุดและเขามีโอกาสทำมาหากินได้ตามสมควรของเขาและการใส่กำไล EM ทำให้เขาไม่สามารถรับงานที่เป็นงานหลักในชีวิตของเขาจริงๆถ้าเขาเป็นนักแสดงแล้วมีกำไล EM อยู่ที่ข้อเท้ามันก็ดูแปลกๆหรือบางครั้งเขาต้องออกนอกพื้นที่เพื่อการแสดงเพราะ location ในกองถ่ายมันต้องไปไกลเป็นต้นแต่มันก็เกิดกระแสกลับมาว่าทำไมคนนี้ถอดได้แล้วทำไมคนอื่นถอดไม่ได้เช่นกลุ่มของคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองที่แม้แต่สิทธิ์ในการประกันตัวยังไม่ได้รับเรื่องนี้ถูกเอาไปเทียบเคียงจนเกิดคำถามว่าเรามีหลายมาตรฐานเกินไปหรือเปล่าทางด้านคำผกาเนี่ยก็กล่าวว่ามันจะไม่มีดราม่าถ้าทุกอย่างอยู่ในมาตรฐานเดียวกันตามสิทธิพื้นฐานคือสิทธิในการประกันตัวและประชาชนที่ออกไปต่อสู้ทางการเมืองทำไมจึงไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวแล้วสำหรับบางคนที่ได้รับสิทธิ์การประกันตัวก็ใส่กำไล EM และไม่ได้รับสิทธิ์ที่จะถอดกำไล EM นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะถูกถอนประกันตัวตลอดเวลาเพียงแค่ไปประท้วงเลยทำให้เคสของพิงกี้กับเคสของภรรยาของตู้ห่าวเป็นเคสที่เขาเอามาเปรียบเทียบกันเยอะเพราะถือเป็นคดีรุนแรงทางด้านอั๋นภูวนาถเนี่ยก็กล่าวเสริมว่าที่เรามีปัญหาในเรื่องนี้เพราะมีหลายมาตรฐานมากเรารู้กันอยู่แล้วมันจึงทำให้สั่นคลอนความเชื่อของคนเราตลอดเวลาเราเลยเห็นในหลายๆเรื่องคนที่อยู่ในระบบผลักดันในเกิดความยุติธรรมในหลากหลายมิติมีปัญหากันเองไปกันเองทางด้านคำผกาเนี่ยก็กล่าวว่าไม่ได้บอกว่าพิงกี้ไม่ได้ควรที่จะได้รับสิทธิ์แต่เรากำลังบอกว่าคนอื่นก็ควรที่จะได้รับสิทธิ์นั้นเช่นกันตามมาตรฐานสากลทางด้านอั๋นภูวนาถเนี่ยก็กล่าวต่อว่าหากจะมีเงื่อนไขก็ควรที่จะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันและก็เป็นมาตรฐานสากลด้วยหลายเรื่องที่คนบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องภายในประเทศของเราคนอื่นอย่ามายุ่งตนคิดว่าต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะเรากำลังก้าวเข้าสู่ประชากรโลกทางด้านคำผกาเนี่ยก็กล่าวทิ้งท้ายว่าสังคมไทยที่ควรจะยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์หรือการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วควรที่จะยึดมั่นในหลักการไม่ใช่ว่าฝ่ายเราทำอะไรก็ถูกหมด งานนี้ทางด้านอั๋นภูวนาทและแขกคำผกาเนี่ยก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าคนอื่นทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์ปลดกำไล EM เหมือนพิ้งกี้สาวิกานั่นเองค่ะ งานนี้ก็มีการถกเถียงกันมากมายเรื่องประเด็นนี้ว่าทำไมพิ้งกี้ถึงได้รับสิทธิ์การปลดกำไล EM และคนอื่นเนี่ยทำไมถึงไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ และแน่นอนว่าก็เป็นกำลังใจให้กับสาวพิ้งกี้สาวิกาด้วยนะคะ แน่นอนว่าพิ้งกี้เนี่ยก็จะมีงานในวันพรุ่งนี้อีกด้วย ก็รอติดตามและรออัปเดตได้ทางเพจมาดามเม้าท์เลยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวพิ้งกี้สาวิกากันด้วยนะคะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ